สอนเราเพราะว่าเขาใช่เพราะว่าเขาพอเขารู้ว่าเราอะลุกเราแรงอยู่แล้วไง
แนะนำ
ไม่มีใครมายุ่ง
ไม่ค่อยมีใครอยากจะยุ่งก็คือก็ต้องแรปเปอร์อยู่แล้ว
ใครวะ
โสดสนิทค่ะ
พี่โอ้ย
นี่ดูมานะนี่ทำการบ้านมานะ นี่ทำการบ้านมานะ
โอเคเดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวกินให้ดู
แต่คือตกนรกก็ตกแน่ๆกินแบบนี้
โอ้ feel ฟองด
โอ้ย
ู
เราคันไง คันเลยเหรอ
เราคัน
เกิน get ป่ะเราก็ไปนั่งรอผู้ชายคนนั้น3
เออ
ชั่วโมง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ด้ามีนัดกับพี่สองอีกแล้ว มากินข้าวตามซอกตามซอย มากินอะไรแซ่บๆกันอีกแล้ว แล้วก็คือดูนาง คือด้าต้องจอดรถตรงนู่นอ่ะ แล้วก็เดินมา คือตามซอกตามซอยจริงลำบากจริง แล้วซอยก็คือแคบมาก รถจะชนอยู่แล้วเราไปเจอกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มีนัดเหมือนเดิมอีกแล้วกับดาด้านี่กำลังเดินไปที่ร้านเข้าซอกเข้าซอยมากเวอร์ว้ายเราเจอแล้ว
เย
วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราสองคนในรายการ Forbidden Food
้ สองคนอีกแล้ว Forbidden Food วันนี้มาทำอะไร พาหนูมากินอะไรอีกแล้ว
อาทิตย์แรก EP แรกของเราพี่พาดาด้าไปกินอะไรนะอาหารตามสั่ง
EP แรก
EP ที่2เป็นหมูกระทะ
EP นี้ก็จะเป็นของทอด Go Inter
คืออะไร ร้านอะไร
นี่เลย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 
อ๋อ นี่
Fishmonger นะคะ ไม่บอกหรอกว่าร้านขายอะไร
Fishmonger Fish Chip ฮัลโหล
ทำไมไม่รู้บ้างได้ไหม
มันเขียนอยู่เนาะ
เอาละค่ะทุกคน ร้านนี้นะตั้งอยู่ที่โครงการกาลิเลโอเอซิส
เอซิส <laughs> กาลิเลโอเอซิสถูกแล้ว
ใช่ ไปเลยอย่าเสียเวลาไปไป
ป่ะหิวแล้ว อยากกินอ่ะ มันมีอะไรบ้างพี่สอง
ก็พี่เอชิปตามชื่อไง
อ๋อเหรอ
เธอเป็นคนอ่านเองเมื่อกี้ก็ร้านนะคะ
บ้า
ก็จะเดินตรงมาเรื่อยๆ เข้าซอยมานะคะทุกคนเนาะ
แล้วคืออะไรรู้ปะ
คืออะไร
ซอยเล็กมาก
ก็ตามคอนเซปต์ไง
ตามคอนเซปต์เรา
ร้านลับๆ
ตามซอกตามซอยตามมุม
พอเราเจอ
แต่เนี่ยแบบ
ป้ายนี้ใช่ไหมเราก็เลี้ยวซ้ายเลย
ทุกคนเราเล่นหรือเปล่าพี่
ก็จะเป็นซอย เธอตามฉันมาเร็วๆเร็วๆ
แต่คือซอกซอยมากทุกคนแกล้งหนูไหมเนี่ย
อย่าบ่นเดี๋ยวแกได้กินแล้วแกจะแบบ happy
แกล้งหนูหรือเปล่า
ทุกคนเริ่มเห็นอะไรเขียวๆแล้วนะ จะเป็นโอเอซิสตามชื่อหรือเปล่า
พี่สอง
Oh my god
ทำไมข้างในมันว่างขนาดเนี้ย
แก
ไม่มีคาเฟ่ด้วยทุกคน
เขียวไม่เขียวก็ดูไว้ว่ามีม้าลาย
จริงด้วย ใครวะ
ใครบ้าชุดม้าลายวะ
จริง
ฮัลโหล
แขกรับเชิญของเรานั่นเอ
ฮัลโหล
ง
โอ้ยฉันก็คิดอยู่
แหมมาละ
เสียง
หรอกว่าไม่มีใครบ้าบอเท่าเราแล้วแหละ
จริง จะมีคนแบบนี้อีกไหม
ก็ตรงธีม ฮัลโหล
เย้ นี่ก็คือแขกรับเชิญของเรานะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สเปย์ Forbidden
ใช่
Forbidden Fruit หรือเปล่า
ให้เขาแนะนำตัวเอง
อ่ะเหรอ
สวัสดีค่ะ สเปนนะคะ
เอาใหม่เลยตั้งแต่แรก
อ๋อไป
ซ้ำ
สวัสดีค่ะ
ยัง เย้นะคะ
เย้
อันนี้คือแขกรับเชิญของเรานะคะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สเปนนะคะ จาก Forbidden ค่ะ
ใช่ละ
แต่วันนี้ไม่ใช่ Forbidden อย่างเดียว
อ้าว
นี่คือรายการ Forbidden Food
เอ อ ไหนไหน
เรามีท่าด้วยนี่
มีท่าด้วย
สอนค่ะ สอนค่ะ
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
นี่ อย่างนี้
เอ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
Forbidden Food
Forbidden Food
ร้อน
ร้อนมากนะคะทุกคน เธอได้ไปดูรายการของฉันบ้างไหม
ดูมาแล้ว2 EP วันนี้ก็เลยแบบอยากจะมาแซบด้วย
เป็นไง
รออะไรอ่ะ
ไปอย่ารีรอ เดี๋ยวฉันพาไปแซบ
อย่างนี้ตลอด อยากจะแซบตลอด
จะเป็นลมแล้ว
ไปเถอะเพราะว่าฉันร้อนแล้ว
โอเค
แดดประเทศไทยไม่ใช่เรื่องตลกไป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 
ไป แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ คุณสเปน
จ้า
ถึงแล้ว
นี่เลยค่ะ
เออ
ร้านน่ารัก
Fishmonger
จริงแล้วน่ารักจริง เขาเก๋เนาะ
เก๋เหมาะกับคนเก๋ๆวันนี้
ถูกค่ะ
ไม่แบบอะไรหน่อยเหรอ
จากคนสายปลาจงกัน
วันนี้มาลายจะมากินปลา
งดกินผัก1 วันนะคะ
หนึ่ง
ถูกค่
วันนี้
วันมากินปลา
ะ
บอกเลยว่าฉันจะสั่งให้เธอกินแบบว่าลืมไม่ลง
กันเถอะ
จุกไหม
จุกๆ
เลิศ
จะลืม Fish and Chips
เลิศ
ไปเข้าร้านไปสั่งกันดีกว่าค่ะ
ปกติไปเลย เคยเจอมา
นี่นะคะก็จะเป็นเมนูคร่าวๆของเขา
แกเมนูก็น่ารักอ่ะ
แกฉันขอเสริมความรู้ให้นิดนึง คือที่เนี่ยเขาจะเป็นปลาไทย
คือ
Fish and Chips
อ๋อ
ใช
ปลาไทย
่
อ่
จาก
ทำกันบ้านมา
า
เกาะลันตานะคะทุกคนใช่ไหมคะ
เก่งอ่ะ ดูมีความรู้
เนาะ
ดูมีความรู้
<laughs> ดูมีความรู้
แล้วแต่ละวันปลาเขาจะไม่เหมือนกัน
ใช
อ
ตามที่เขา
่
ื
มีนี่เขาบอกเขาจะขึ้นไว้ตรงนี้ให้
ม
ใช่
คือไปจับเองเลยเหรอคะ
นี่อ่ะเปิด
อ๋อ
เออ
ว่า
นี่เขาเพิ่งอาบน้ำสระผมมา
คือสั่งอาหารจะได้ช้านิดนึงเพราะว่าไปจับปลาอยู่
ก็จะมีกระพงขาววันนี้ มีโฉมงาม เหลืองญี่ปุ่น ปลาวัว
กระพงแดงเขียว นี่ฉันดูมาว่ากระพงแดงเขียวต้องกินใช่ไหม
หรอ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะสั่งกันคนละชิ้นแล้วกันเนาะ
เออ
อังั้นฉันจะสั่งกระพงแดงเขียว
มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
แนะนำ
วันเนี้ย
ให้ลองเป็น main dish ทั้งสามไปเลยไหม
อื
อ๋อได
ค่ะ
ม
้
ได้เราต้องสั่งมาอยู่แล้ว
ก็คือ fish and chips หนึ่งเบอร์เกอร์ปลาหนึ่งสลัดปลาย่างหนึ่ง
อืม
หนึ่ง
เต่าเต้ยหนึ่ง
เต่า
เออ
อ๋อ
อ้าว
ฉันก็ไปตามเขาแล้วนะ เอาดีๆ
เออเกือบอ้าวแล้ว
จะสั่งแล้ว
ก็นึกว่ามีไง ต่อไปคุณสเปรย์สลัดปลา
อ่ะ
หนูอยากรู้
ย่าง
สลัดสำหรับคนกินคลีน
ว่าปลาโฉมงามเนี่ยทำอะไรอร่อยคะ
สำหรับคนงาม
เอามา grill ก็ได้นะคะเนื้อมันค่อนข้าง soft ละเอียดค่ะเอามาย่างมัน
อ๋อ
อ่าได้นะงั้นสเปลโฉมงาม
คือมาย่าง งั้นเธอจะปลาโฉมงามโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจานเล็กกันใหญ่อร่อยแค่ไหนนะคะทุกคน
แบบ เออ
อาหารก็มาเสิร์ฟแล้ว
อาหารมาแล้วครบแล้วมีอะไรบ้างคะพี่สอง
ก็อย่างแรกก็จะเป็นปลากระพงแดงเคี่ยวก็คือของฉันเอง
มีอะไร นี่ใช่ไหม
จานนี้ใช่ไหม
ใช่เป็น fish and chips เอ้ย fish and chips
Fish and chip
ถูกแล้ว
<laughs> ชีสอันที่สองจะเป็นของยายสเปรย์ก็คือปลาย่างแซลัด
จ้า คือปลาอะไรนะ
ปลางามอะไร
ปลาโฉมงา
เออปลาโฉมงาม
ปลางามงาม
แล้วก็จะเป็นอันนี้เบอร์เกอร์
บอกคนงาม
ก็
อืม
ของ
ของหนู
เป็นปลาวัว
ปลาวัวอะไรสัก
ปลาวัว
มีทั้งวัวมีทั้งม้าลายอ่ะ
อย่าง
<laughs> โอเคแล้วก็จะมีปอเปี๊ยะผักโขมกุ้งทอด
มีอะไรอีก
and chips
คืออันนี้ค่ะ
ปอเปี๊ยะกุ้งหมึกลุยเซียน่านี
นี่
อันนี้จ่้า
ก็จะเริ่มจากอันไหนก่อนดี
ชิมชิมกินง่ายๆกุ้งไหม
ได
กุ้ง้อ่ะเสียงความกรอบก็คือสุดๆ
นี่ค่ะน้องด้า
น่ารักจังแขกรับเชิญดูแลเราดีจัง
เอ้ย เป็นไงคะสาว
ไม่ใช่ทัฟเฟิล
ยังไม่โดนกุ้ง
ๆ แต่เสียงดูกรอบมากนะ
กรอบมาก ต้องโดนกุ้งก่อน
อืม
นี่นะ
เนื้อกุ้งแน่นมาก
คือมันเป็นของทอดก็จริงแต่ว่าไม่อมน้ำมันเลย
ทุกคนแป้งมันจะแบบไม่ได้แบบแป้งไปทั้งหมดอะข้างในมันกลวงๆนิดนึงแล้วมันกรอบ
ใช่ แต่แล้วนี่สองอ่ะเป็นคนไม่ชอบกินของทอดเลยแต่พอมากินที่รู้สึกว่าเอ้ย
ๆหรอ มันไม่อมน้ำมัน
ใช้ได้เออใช่อร่อยอร่อย
หนูอะ ชอบแต่ว่าลดความอ้วนอยู่
love ของทอด
แต่ love อยู่แล้ว love เป็นจิตใจอยู่แล้ว
ซอสทัฟเฟิลอร่อยมาก
จริงอร่อย
หอมมากทุกคนแล้วราคาแค่บอก30 บาทอะเอาจริง
จริงเมื่อกี้นี้ยังนั่งคุยกับพี่สองว่าแบบราคาไม่แรง
สั่งมาหมดเนี่ยราคาแค่2ใบเทาเองนะดูสิแล้วประมาณแบบ8อย่าง9อย่างอะทุกคน
อืม
อ่ะทุกคนต่อไปขอมาลองนี้แล้วกัน
ปลา
ปลา กระพงแดงเขียว
เรา
ตัวปัญหา
กระพงแดงเขียว
กะพงแดงเขียว
ตัวปัญหาของฉันเองเสียงความกรอบก็คือ number one มากดู
สุดจริงขอบคุณค่ะ
โอ้โหคืออยากจะบอกว่าปลาที่เราสั่งมาวันนี้เหมือนที่เราบอกไปต้นคลิปนะคะก็คือเขาจะเป็นปลาไทย
ขอบคุณค่ะ ใช
อืม
ปก่ติแล้วเนี่ย fish and chips เขาจะเป็นปลานอกอะพวกปลาคอสปลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ครับ
แต่
ใช่ใช่เราได้ฟังมา
อันเนี้ยคือจะเป็นแบบว่าฉีกแนวไปเลยก็คือเป็นปลาไทยใช่จากเกาะลันตาจากชาวบ้านด้วยนะบอกให้ช่วยกันสุดๆใช่
เอาปลาไทยมาทำ เพื่อที่จะแบบว่ายกระดับวัตถุดิบที่มาจากประเทศไทยอะไรอย่างนี้ให้มันแบบว่า
ใช่ คือจริงๆแล้ว fish and chips อะ
ได้คุณค่ามากที่สุด
มันคืออาหารพื้นบ้านแล้วเราก็ต้องใช้ปลาพื้นบ้านในที่ที่นั้นอย่างเงี้ยพอเป็นไทยเนี่ยเราก็เอาปลาพื้นบ้านของไทยมามันก็โอเคนะเขาบอกว่าปลากระพงแดงเขี้ยวเนี่ยต้องกินกับอันนี้
อืม
ขออนุญาตโปะไปอย่างงี้แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตชิม
เป็นไงคะ เข้ากันไหม
แปลกๆมันเข้ากันแปลกๆ
เอา
คือคำแรกอะแปลกพอเคี้ยวไปก็รู้สึกว่าเออมันเข้ากันแปลกๆก็คือพอกัดเข้าไปก็จะเป็นกลิ่นของถั่วลันเตา
แปลก
กินถั่วลันเตา
ก็คือเขียวๆ
แต่มันไม่เกี่ยวขนาดนั้นมันไม่เกี่ยวแบบผักอะ
แล้วมันก็เหมือนดึงรสชาติปลาออกมาค่ะทุกคนปลาตัวนี้เนื้อแน่นนะคะ
จริง
ไม่หวาน
ต่อไปก็อยากจะเข้าสู่ช่วงหนึ่งที่รายการเรา
อันนี้หนูเริ่มหัว
เข้าเลยเห
ต้องมี
ขาดไม่ได
รอ
เข้าเล้ยเดี๋ยวมันจะแบบว่า
เราเริ่มแล้วเราก็ต้องเริ่ม
เดี๋ยวมันจะไม่จบวันนี้เพราะยาย
อยู่กับช่วงกินไปแซ่บไปค่ะ
กินไปแซ่บไป เรามาคุยกับสเปรย์วันนี้เพราะเราอยากจะรู้ว่ากว่าจะมายายเป็นยายสเปรย์วันนี้ได้เนี่ยเริ่มจากตรงไหนหรอ
ผ่านอะไรมาบ้าง
ผ่านหมอไหนบ้าง
เอ้ย
เริ่มต้นจากการเดินแบบ เริ่มงานแรกอะคือไปเดินแบบให้กางเกงรีวาย
อ่า อื
อุ้ยเริ่มต้นก็เลิศ
ม สองอายุเท่าไหร่
สยาม 18 19
โห
เลิศ
คือแบบจำแม่นมากเพราะว่าเป็นงานแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบว่าไปถึงอ่ะก็คือเจอแต่คนที่เขาเป็นงานแล้วแกนึกออกปะแบบ
อืม
อ่า
นึกออกนึกออก
ว่า เขาเป็นนางแบบเป็นมืออาชีพ
แต่เราไปงานแรก
เขารู้งาน
แล้วเรายังไม่ทำหน้ายังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น คือมีดีแค่สูง
โหเออก็เลิศนะ
เออ
คุณสมบัติ
มีดีแค่สูงกับตูดแค่นั้น แล้วก็แบบว่าไปเจอพี่ๆคนอื่นที่เขาแบบเป็นงานแล้วเขาก็แบบว่าสอนเรา เพราะว่าเขาใช่
แนะนำ
เพราะว่าเขาพอเขารู้ว่าเราอ่ะอายุน้อย
เป็นไรเป็นไร
เป็นไรคะทำไมคะ อ๋
ลอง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 อร่อยนั่นลองลองลองมา
อ
ขนมปังเขาอร่อยมากขนมปังเขาหอมแล้วก็นุ่มฟูมาก
พอไปเดินแบบให้สยามปุ๊บก็เหมือนมีงานต่อเลยก็คือเหมือน้ว่าคนที่เขาจัดงานนั้นน่ะเขาก็
โอ
อืม
เห็นเราแล้วทีนี้เขาก็เลยชวนไปถ่ายแบบต่อ
อ่า
อื ม
แล้วพอไปถ่ายแบบต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง
อืม
ได้เงินมาก้อนหนึ่ง
ก็ดังแล้ว
ทำไม ได้เงินปุ๊บก็คือ
จองเลย
จองเลยโอนเลยก็ได้
เออเลิศ
ดังแล้ว
ดั้งมาเปิดตัวและเข้า
นะ
เออ
สู่วงการอยากทำงานอยากอะไรก็ส่งแคสส่ง
เต็มที่
อืม
อะไรเลยแล้วก็
มีความมั่นใจละอืม
ใช่แล้วก็เริ่มจากตรงนั้นก็ทำงานรับงานมาเรื่อยๆค่ะมีช่วงแบบ
อืม
drop ไปก็คือเรียนหนักเพราะว่าเราเข้ามหาลัยแล้วไงมันก็แบบ
อืมอืมต้องแบ่งเวลาไปเรียน
ใช่ไปเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วยมันหลายอย่างก็เลยแบบว่าเหมือนพักงานไป
อืมดี อืมอืมแล้วก็มีโอกาสเข้ามาอีกครั้ง
เข้ามาอีกครั้งทีเนี้ยเหมือนจะเปลี่ยนสายแต่ก่อนอะใช่เดินแบบถ่ายแบบอย่างเดียวเริ่มเข้าสู่โหมดเซ็กซี่
เดินแบบ อ่า อ่
อืม
เริ่มรับงานเซ็กซี่เหมือน
า
ตัวตนชัดขึ้น
เราแบบว่าเริ่มรู้แล้วว่าเราอะชอบอะไรอยากทำอะไรอะไร
ถนัดอย่างไร
อืมอืมก็เลยมารู้จักกับ
อย่างนี้
Forbidden Fruit ของเรานะคะทุกคน
ใช่
แล้วในการทำงานที่ผ่านมาเคยมีแบบว่าโดนกันซีนไหมโดนเพื่อนจิกกัดหรือว่าเป็นผู้หญิงอ่อนแอหรือว่าเธอเป็นตัวแสบไปตบเขาหรือเปล่า
กันซีนไหม เออ
ในช่วงแรกเรายังแสบไม่ได้เราก็ต้องมีอยู่แล้วผู้
ไปหมั่นไส้เขาหรือเปล่า
ไม่เอาแบบที่แบบจำไม่ลืมอะไรเงี้ย
หญิง คือไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่มันแบบว่าละครอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวเองก็ดูเป็นคนแบบลุกเราแรงอยู่แล้วไง
อ่า อ่า อ่าไม่มีใครมายุ่ง
ไม่ค่อยมีใครอยากจะยุ่งก็คือเขาเกลียดอะเขาเกลียดแต่ว่า <laughs> แต่เขาไม่ยุ่งอะไรอย่างนี้
อ๋อเออก็ แต่ว่าเธออะแบบว่าพอฉันมาถ่าย Forbidden Food กับเธอใช่ไหมฉันรู้สึกว่าเออเธอ friendly มากบา
ค่ะ
friendly สุดๆแล้วก็แบบว่าเออ enjoy ใช่ขัดกับ look
ก็น่ารักใช่
ขัดกับลุค
นางเออ ขัดกับ look ของนางมาก
แต่ลุคตอนแรกก็คือทุกคนจะมองว่าแบบอีนี่แบบดูไม่น่าคบ
อืมอืมอืม
ดูแบบอะไรแบบดู
เหมือนกัน
อืม
แบบอีแบบ
พวกหน้าร้ายอะแก
ดูไม่น่าแบบเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ
อืมไม่น่าคบ
แล้วเรื่องแบบว่าทำงานไปเนี่ยแล้วแบบอุ๊ยต้องฮอตต้องแซ่บมากต้องมีแบบผู้ชายทักมาจีบแน่นือน
อืม อ มก็มีอยู่แล้วมัน
เออ
อ่าการนี้มัน
ต้องมีอยู่แล้ว
มันมากเออ
แน่นอนเขาแซ่บขนาดเนี้ยเนาะไม่มีไม่ได
อืม ไม่มีเดี๋ยวเรื่องแซ่บๆก็ต้องขอนี่ชิมอันนี้ต่อก่อน
้
ได้ไปเลยพี่สาว
ไปที่สลัด
เป็นปลาย่าง
อันนี้คือ ปลาโฉมงามไง
อ่า
เออของยายสเปรย์คือปลาที่เขาบอกว่าตัวนี้มันจะเนื้อแน่นเหมือนกันอ่ะ
เอาไปย่างจะแบบ
แล้วก็
อุ้ยวันนี้แบบสาวๆดูแลดีมากเลยอ่ะแบบ
ดี
อ่ะแน่นอ
เธอต้องดูแลแขกรับเชิญเราหน่อย
รู้สึกแบบเป็นง่อยอะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
ดาด้าบอกว่าลดน้ำหนักอยู่อ่ะดาด้า
พี่ผู้ชายดูแล ขอบคุณค่ะ
ลดน้ำหนักอยู่มาลายเขากินหญ้ามาตลอดแล้วไง เป็นไง
เป็นแบบว่าเขาปรุงรสมาแล้ว ตอนแรกกำลังดูอยู่ว่าจะกินกับซอสอะไรดีแต่คือเขาปรุงมาแล้ว
อ่า อ่ะขอชิมหน่อย
อ่ะ
ชิมชิมพี่สาว
อันนี้ต้องลอง
อืม มันไม่จืดนะ
อืมใช่
มันรสชาติดีเลยอะแล้วก็เหมือนหอมเลมอนด้วยนะคะทุกคนอ่ะมาเข้าเรื่องแซ่บต่อก็คือเรื่องผู้ชายมาจีบ
ใช่ ก็ต้องมีแบบคนทักมาอยู่
ไหนเล่าสิ
อื
แล้ว มันต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่า
ม
วงการไหนมาเดี๋ยวเราโดนฟ้อง
ก็ต้องแรปเปอร์อยู่แล้วเออ
อ่า ใครวะไม่ลอง
ก็ต้องแรปเปอร์อยู่แล้ว
อ่ะบอกชื่อก่อน
อืมบอกได้
กระซิบหู
ไม่ไม่
พูดเลยเหรอ
กระซิบกระซิบกระซิบ
บอกกระซิบซิบ
มันหลายคนน่ะ
หลังไม่หลังไม่
มันหลายคนอ่ะ
เอาคนที่แบบเด็ดสุดอะไรเงี้ย
ใครนะใครนะ ไม่แล้วแบบเดี๋ยวขอเล่าได้ปะ คือเราอ่ะ เมื่อก่อนเนี้ย ตอนเราเรียนอ่ะเราอ่ะเป็นสายเที่ยว
อ่า
เอ
เราอ่ะไปแบบตะเวนเที่ยวอยู่แล้ว
อ
กินเหล้าจุกๆ
เออ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างงี้ แล้วเราอ่ะก็ไปเจอนาง
อืม
กับพี่ชายที่หนึ่ง แล้วทีนี้เขาก็เหมือนแบบมองเราเราอะมากับเพื่อนสองคนเขาก็มองมองแล้วทีนี้เราก็แบบเหมือนจะเดินผ่านไปแล้วเขาก็ถามว่าจะไปไหนต่อกันอะไรอย่างงี้แล้วบอกว่าอ๋อเดี๋ยวไปน้อยต่อแล้วนางก็เลยบอกว่าถ่ายรูปไหมมึง
อืม เอ้า
ไม่เขาถามกูว่ากูจะถ่ายรูปกับเขาไหม
อืม ไม่ได้ขอ
กูถ่ายก็ได้ก็ถ่ายถ่ายเลยแล้วทีนี้เขาบอกว่าแท็กมาด้วยนะแล้วคือ
อืม อันอามาทรงนี้เอาไอจี
อ่ะเดี๋ยวส่งให้ว่าขอไอจีแบบเนียนๆ
อืม
เนียนๆค่ะ
เนียนสถานะหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
โสดสนิทค่ะ
คิดหน่อยไหม
เออ
เออ
ขอเวลาคิดแบบหนึ่งสองสาม
โสดมีคนคุย
ไม่มี
โอ้ยเร็วมาก
อ่ะเออ
<laughs> มีสเปคไหมลองพูดสเปคคร่าวๆมีปะ
อ่ะรูปร่างหน้าตาภายนอกก่อนว่าชอบไทป์ไหน
ตาหรือนิสัยอะไรอย่างงี้ก็ได้อืม
เมื่อก่อนอ่ะมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า
ไม่ตายตัว
ไม่ตายตัวคือถ้าเจอแล้วชอบก็คือชอบ
เออ ชอบเลย
จริต
แต
แต่มีอะไรที่แบบ
่ว่า
อ่ะ
ไม่ชอบคนที่แบบว่าดูเจ้าชู้ดูกักกันดูแบบ
อ๋อ มันดูไม่ออกอะแก
ดูแรงอ่ะดูออกเลย
<laughs> ประสบการณ์สอน
นะ
เออ
เราว่างั้นเถอะ
ใช่เราชอบคนที่แบบว่าดูนิ่งๆหน่อยดู
อืม
มีเสน่ห์มากกว่า
เออไม่ต้องมาแบบลุกแรงลุกแบดไม่ได้ชอบแบบนั้น
เออ
เฮ้ยนี่เคยเจอแบบลุกนิ่งๆก็เจ้าชู้
อะไรอย่างงี้ ก็ร้ายเหรอเออ
เออ
อะไรเงียบ
ไม่เป็นไรร้ายเหมือน
เออ
อะไรเงียบ
กัน
ลายเงียบๆอ่ะ
โอเค
ได
และได้
้
เดี๋ยวเจอเลย
ได
ฉันว่าแกส้องคนนะเข้าขากันเกินไปละ อ่ะนี่เธอ
เมนูอะไรคะพี่สอง
มาตัดเลี่ยนด้วยปลาหมึกบ้างนะคะก็คืออะไรนะหมึก
เออ
เลยขอแบบจริตแบบว่ารุเซีย
เออ
เขินเลย เนี่ยโอ้ยเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
เด็ด
อ่าดูเหมือนจะด
แล้วก็ มันก็จะเค็มๆเปรี้ยวๆหน่อย
ี นี่ดูมานะนี่ทำการบ้านมานะ
โอ้ย
นี่ทำการบ้านมานะ
โอเคเดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวกินให้ดู
อยากเห็นของจริงแล้ว กินปลาหมึกให้อร่อยกินยังไงนะ
จิ้มเข้าไปแบบนี้แล้ว
มันแซ่บนะ
เอ
ก็กิน
อ
มึงอร่อย
แล้วก็กินไปหนึ่งคำ
อื
นุ่มไม่เหนียวมันหอมเลมอนอ่ะ
ม ขอเคลียวแป๊บ
ก็คือพอยิ่งบีบเลมอนเข้าไปอ่ะมันก็จะมีความหอมมันไม่ได้เปรี้ยวมากแล้วก็
สดชื่นด้วย
แต่นุ่มจริง
เราจะเข้าสู่ช่วงสารภาพบาปใช่ไหมแม่เออสารภาพบาปมีไหมหรือว่านับไม่ถ้วน <laughs> บาปอะมีไหม
นึกไม่ออกอ่ะ
เป็นคนดีเหรอ
แต่คือตกนรกก็ตกแน่ๆแต่ว่าถามว่าสารภาพแบบ
เราเป็นเพื่อนกัน
บางทีเราไม่รู้ตัวไง
เอ้า
มีเรื่องอะไรที่แบบติดค้างอยู่ในใจหรือว่าแบบว่า
ไม่เคยพูดที่ไหนเก็บไว้ในใจ
ไม่เคยพูด
เอาเรื่องนี้ก็ได้แต่ว่าเรื่องอ่ะมันผ่านมานานมากแล้ว
มา
เดี๋ยวก่อนนะขอขั้นคลิปด้วยการชิมอันนี้ไปด้วย
ได้อันนี้คือของเมนูของน้องด้า
ชิมแบบนี้
โอ้ feel ฟองด
อุ้ยเอู อ อ่ะ
ว้าวเอ้า
อ่ะชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อยกิ้ง
ชีสไม่เค็มไป
แบบชีสอะแต่ไม่เค็มไม่เค็มนะพี่ว่านะสามารถกินกับเนี้ยเฟรนช์ฟรายได้อะ
ได้ มา
สารภาพบาปก็คือตอนเราเด็กๆอ่ะเราจะมีวุฒิภาวะต่ำ
อืม
การตัดสินใจของเราอ่ะจะมาจากอารมณ์อย่างเดียวนึกออกปะ
อืม
แล้วพื้นฐานอ่ะค่อนข้างมั่น
ปูมา ปูมาอย่างดีมาอยากรู้แล้ว
กูอยากรู้ละ
เราคันไง
คันเลยเหรอ
เราคันเกินเก็ตป่ะแล้วคือทีเนี้ยเราก็ไปคุยกับผู้คนนึงแล้วคือ
อืม
อ่า
เขาอ่ะก็เคยคุยกับเพื่อนเรามาก่อน
อ่า
แต่เราอ่ะคันเกิน
โดนแค่
เอาเราคันเกิน
ถึงแม้ว่า
เอาหมายถึงว่าไปคุยต่อกับผู้ชายของเพื่อนอ่ะ
ใช่โดยที่เราอ่ะมั่นเกินว่าแบบว่าก็ไม่ไป
เออ
ก็ไม่เป็นไร
เห็นเป็นไรเลยป้าใน
อะไรเลย
แต่
เมื่อแบบ
อ่ะ
ถ้าถามกลับว่าถ้าโดนเรามัน
แต่ณ
อืม
ใช่ไหม
ตอนนั้นอ่ะคือเราเด็กไงเรา
เราไม่คิดอ่ะ
วุฒิภาวะเราต่ำ
อ่
เออ
เรา
า
เออ
ก็ไปนั่งรอผู้ชายคนนั้น3 ชั่วโมง
โอ้
ที่สยาม
โอ้โห
มึง
คือแบบว่า
เข้าใจคำว่าคันเกินละ
3 ชั่วโมงก็ไม่เป็นผลรอได้อ่ะแล้วไงต่อ
รอไม่ว่าเจอหน้าเขาถามมารอทำไม
เชี่ย
แรงมาก
แต่ว่าพอเรื่องวันนั้นจบไปอ่ะสิ่งที่มันแย่คือเรากับเพื่อนอ่ะก็คือผิดใจกันไปเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
สารภาพบาป
มันก็รู้สึกเป็นบาปเป็นบาปในใจที่แบบว่าติดมาตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ว่าแบบเราไม่น่าเลยเพื่ออะไรเพื่อแค่เนี้ยหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่ารู้สึกบาปในใจไป ไม่น่าเลย อืม เออเพื่อแค่ผู้ชายแค่นี้เออ
ซึ่งแบบมันสุดท้ายมันไม่ได้อะไรเลยเก็ตไหม
อ่าใช่เข้าใจดีกว่า
ตัดได้ก็ตัดเพราะว่ามีอีกหลายคนที่เขา
ใช่
คิดถึงคนรอบตัวก่อนนะ
รอเราอยู่ ตัดได้ก็ตัด
โอเค วันนี้ก็แซ่บพอสมควรแล้วนะยาสเปรย์อยากจะถามว่าที่มากินวันเนี้ยชอบเมนูไหนที่สุด
ชอบที่สุดคือผักขม
เออ เออ ผักโขมอันนี้นะคะ
เพราะว่าชอบอยู่แล้วไง
แล้วเนื้อปลาเป็นยังไงบ้างสำหรับว่าการเป็นแบบปลาไทยแล้วมาทำอาหารฝรั่งคือดีเลยนะใช่ปะ
เนื้อปลาดี เนาะ คือดีเลยคือแบบว่า
เออ
แปลกใหม่
เออ
เคยกิน fish and chips อะหลายที่นะแต่รู้สึกว่าบางที่อะมันจะมีความแบบว่า
อ่า
ล้วนเนาะ
อ่
เนื้อปลา
ใช่
า
ล้วนๆมาก
เหมือนมันไม่แน่นเหมือนมันแบบว่ายิ่งมันจะยิ่งอมน้ำมันมันจะยิ่งรู้สึกแบบแย่ๆแต่อันนี้คือโอเคเลยอร่อย
อ่า อ่า อ่าใช่ แต่อันเนี้ยโอเค เออแล้วดาด้าล่ะ
หนูอาจจะชอบอันนี้ถ้าเป็นปลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออพี่ชอบสลัด
มันดูคลีนเหรอ
เออไม่ใช่คลีน
ไม่ชอบมัน
มันไม่ชอบของทอด
เออไม่ชอบอะ คือฉันไม่ชอบของทอดไงแต่พอแบบพอมันเป็นย่างแล้วก็แบบว่ามีผักก็เลยโอเคอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าใครมากับเพื่อนอะไม่แบบว่าเอ้ยเป็นร้านฟิชเอนด์ชิปไม่อยากมาเอ้ยมาได้
เออ
เพราะว่าเขาก็มีเมนูที่แบบว่า
คือมันกินเล่นอร่อยน่ารักแบบกรุบกรับกับเพื่อน
เออ อ่ะงั้นเมนูทอดที่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คืออันนี้เลยปอเปี๊ยะกุ้ง
ปอเปี๊ยะกุ้ง
ก็อร่อย และร้านนี้นะคะ
มา
เราสามคนก็ยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านของ Forbidden Food วันนี้เราก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเรา
Forbidden ลืมลูก
ขอบคุณค่ะ
นะคะสเปรย์ขอบคุณค่ะที่มาร่วมแซบกับเราในวันนี้
ขอบคุณค่ะ ดีใจที่ได้มาค่ะ
ใช่ เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าว่าเราจะไปร่วมแซบกับใคร บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เกลียดเหรอเขาเกลียดแต่ว่า <laughs> แต่เขาไม่ยุ่งอะไรอย่างงี้มันก็จะ
อ๋อ เออ ก็คือก็เลิศนะ
เขาก็จะเป็น feel แบบว่าเหมือนสมมติเราไปกองแล้วผู้หญิงอยู่กันเยอะๆเขาทำอะไรก็ต้องเมา
เออ เมา เมาอุ้ย
เราก็ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยมันส่วนมากจะเป็นแนวนี้ใช่เราก็ได้ยิน
เออเออ เป็น feel นั้นเออ